ชมชวนชมแล้วก็ชมชวนชิมนะคะ ข้าวผัดปลาเค็มค่ะ วันนี้เป็นปลาทูหอมเค็มนะคะ ที่ผัดก็คือ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ผัดจนหอมกระทะไฟแรงค่ะ จนข้าวดีดนะคะ มันจะร้อนระอุนะคะ ทานหมดชามนะคะ ก็ยังจะร้อนอร่อยอยู่เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าติดใจว่า เอ๊ะ ทำไมข้าวผัดเรากินแล้วมันอร่อยทุกคำ เพราะมันระอุอะค่ะ มันต้องใช้คำว่าระอุ อันนี้คือ ชมชวนชิมค่ะ ข้าวผัด ปลาเค็มนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ปลาอินทรีค่ะ ใช้ปลาทูเค็มหอมมานะคะ ที่ซื้อมา ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองผัดดูนะคะ ข้าวดีดเลยนะคะ เห็นข้าวที่ดีดไหมคะ นี่แหละค่ะ อร่อยตรงนี้แหละค่ะ นี่คือเคล็ดลับค่ะ ลองดูไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ปิดเตาแล้วยังดีดอยู่เลยนะคะ